น้องแพรวพราว มานี่สิ น้องแพรวพราวเอ๋ย ชื่อแพรวพราวครับ มา อันนั้นชื่อเดือนกับดาวนั่น น้องแพรวพราว อันนี้อีเดือนอีดาวครับเนี่ย นี่ อีเดือนอีดาวนี่นอนอยู่นี่ เดือนกับดาว อันนี้สิแพรวพราว มา เดือน มานี่ มานี่มา เดือนดาว มานี่ มา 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 นี่เลย นี่อีเดือนอีดาวนี่ สองตัวนี่ นี่แพรวพราว นี่แม่มันนี่ เป็นไง เดือนดาว เดือนนี่ดาว เดือนมานี่เดือน ดาว แพรวพราว พ่อมันนั่นมา แพรวพราว โอ้ย อยากมันยังไหนนะสวย ก็แข็งจื้น เดือนมานี่ เดือนมา เดือน โอ้ย คอกกูบอกว่าเฮ็ดอีก แค่นี้ อีกกองนี้ตาย แพรวพราว แพรวพราวเอ๋ย นี่แพรวพราวนี่ งามบ่ครับ งัว เฮ้ย เดินมานี่ เดิน ดาว โอ้ อันนี้ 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 ฮะ เนี่ย ฮ้องตายงอๆ เนี่ย บ่แม่นเจ้าของมันเด้ เจ้าของบ่ทันมาดอก เจ้าของมึงอะ พ่อมึงบ่ทันได้มา พ่อมึงคาน้อง พ่อมึงคาน้องอยู่ ดมยัง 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 มันบ่แม่นแนวกิน บ่แม่นแนวกิน บ่แม่นแนวกิน มันโทรศัพท์ มันโทรศัพท์ นี่แม่มันเนี่ย แม่มัน แม่อีเดือนอีดาว อันนั้นน้องสาวหล้า เดือนมานี่เดือน วัวแฝด สองตัวนี้วัวแฝด แฝด พี่กับน้อง วัวแฝด อันนี้เป็นพี่ อันนี้เป็นน้อง อันนี้ไหม เดือน